สวัสดีครับ พี่น้อง เจอกับผมอีกแล้วนะครับเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้อง เจอกันยามมื้อเช้าครับผม เอาครับพี่น้อง เอาตัวตนเจ้าแหงนครับนกแม่ครับลักษณะนกแม่มาให้เบิ่งชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มองสังเกตเนาะพี่น้อง ก็คือสอตาครับผม สอตา นะครับ แล้วก็มานิ้ว เนาะพี่น้องมานิ้วครับผม พอตามมานิ้วแล้วก็มาหาง คืออย่างผมเคยเฮ็ดไว้แล้วล่ะครับผม เคยเฮ็ดคลิปไว้หลายๆ ก่อนหน้านั้นล่ะครับลักษณะนกตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าแหงนผมสิปล่อยครับนี่ ปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติครับ อ้วนหนาตึ๊บเลย นะครับผมจับตะเกียบเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ตะเกียบห่างครับผม ตัวเมีย 100% แล้วครับใช่ไหม นะครับตัวเมีย 100% ครับผม ต้องปล่อยครับผมพี่น้อง นกตัวนี้ต้องปล่อยครับ เพราะว่าหยังวะดีครับนกแหงนนะครับคือผมก็เคยเว้าแล้วว่ามันเป็น คือมันเป็นนิสัยของนกเนาะครับเนาะ เป็นนิสัยของนกเวลานั้นก็ เป็นคือเก่า เนาะครับ กับมีขอคาร่ำนำล่ะพี่น้องขอคาร่ำมีหยังผมก็บ่ต้องสาธยายเนาะครับเนาะ ว่านกแหงนเนี่ย ถ้าบ่จำเป็นก็ ถ้าบ่นั่น ก็บ่ต้องเลี้ยงครับเพราะว่ามันเป็น นกมันบ่ดีอยู่ครับผม ก็นกบ่ดีก็นกคาร่ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นตาเลี้ยงครับ รักษาบ่หายครับผมแต่ว่าคันถ้าใส่กรงใหญ่กรงรวมเนี่ยหายอยู่ครับ ข้างคานเอามาใส่กรงน้อยแล้วก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คือนกตัวเมียครับ เดี๋ยวผมสิบอกนกตัวเมียเนี่ยเบิ่งหม้องใดแหน่นะครับสอตา นะครับ เบิ่งหัวเบิ่งรูปลักษณ์ พี่น้องแล้วก็มาเบิ่งนิ้วครับผม นิ้วเรียวๆนี่แม่นโลดครับ แล้วก็ตะเกียบ แล้วก็หางครับผม หางสั้น หางสิบ่ยาว พอปานใดดอกครับ คือยังนกตัวผู้ เนาะพี่น้องรูปลักษณ์ก็รู้จักแล้วครับ เบิ่งรูปลักษณ์ก็รู้แล้วผมก็ว่าอยู่ว่า แต่ว่าเอาเข้าคู่แล้ว บ่สำเร็จครับ ต้องปล่อยครับผมพี่น้อง ต้องปล่อยครับ หาเอาใหม่ครับ ให้เขาไปสืบพันธุ์ ดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้อนุรักษ์ในการเลี้ยงนำพี่น้อง บ่ได้เอามาฆ่ามาแกล้งครับ เอามาเลี้ยงเบิ่ง เอามาศึกษาเบิ่งนะครับ ผมจับออกมาจากกรงใหญ่ครับผมพี่น้อง ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้เขาไปขยายเผ่าพันธุ์ไป แต่ว่าอย่าไปให้ลูกแหงนหน้าคือจั่งเจ้าของอีก เข้าใจบ่ งามๆ ไปเป็นอิสระ ไปอิสรภาพ ไปเพาะพันธุ์ ไปดำรงเผ่าพันธุ์ให้มันดีๆ เสียงดีๆ เจ้าของมีอ่างสามคำ แล้วก็ไปเอานกเสียงใหญ่ๆ มาผสมพันธุ์ เข้าใจบ่ <laughs> เอาพี่น้อง เอา ลองเบิ่งดู คู่บ่นี่ คู่อยู่บ่ คู่อยู่บ่ กา จิกหัวจักบาทได้เป็นหยัง เอา จักบาทเด้อนี่ เอา เอา จิกหัวจักบาทเด้อ เอาครับพี่น้อง คือปล่อยครับผม ปล่อยสู่ธรรมชาติเนาะครับ พอได้ไปเขาขยายพันธุ์ไปเนาะครับพี่น้อง บ่ได้เอามาฆ่าครับผม เอามาเลี้ยงแล้วก็ศึกษาครับผม ศึกษาตัวใดบ่ผ่าน ตัวใดบ่ดีก็ปล่อยเนาะครับเนาะ เอาครับผม จารย์บอย พี่ปล่อยแล้วเด้อครับ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ให้เขาไปดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปเนาะครับ ลักษณะนกเสียงน้อย นกตัวเมีย ไป ครับผม พู้น อยู่แถวนี้ละครับพี่น้อง บ่ไปไกลดอก มันก็สิมากวนกันอยู่นี่ล่ะ เอา โอเคครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติครับผม พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม จั่งใดก็ขอฝากติดตาม กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย 5 ช่อง Jassada Sangdee ครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ส่ำนี้ ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ